น้ำรพีภัทรโพสต์พาลูกๆทั้ง 3 คนไปสูดอากาศบริสุทธิ์กลางทุ่งนา โอ้โห บรรยากาศเนี่ยจะฟินขนาดไหนจะแบบว่าโอ้ยจะ slow life ขนาดไหน วันนี้เราพาไปดูกันค่ะ ขึ้นชื่อว่าพระเอกติดดินคนหนึ่งเลยนะคะของวงการบันเทิงก็ว่าได้ค่ะสำหรับคุณน้ำรพีภัทรเอกพันกุล โดยหลายๆคนเนี่ยมักจะเห็นคุณน้ำรพีภัทรนะคะ ถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ง่ายๆอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะแตกต่างกับพระเอกหลายๆคนนั่นเองนะคะ อีกทั้งคุณน้ำเนี่ยก็ได้เปิดธุรกิจฟาร์มไก่ชนที่ชื่อว่ารพีภัทรฟาร์ม ที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการลงมือลงแรงสร้างขึ้นมากับมือจริงๆค่ะ จากความชอบของตัวเองสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ หลายๆคนอาจจะคิดนะคะว่าเอ้ยถ้าเอาความชอบมาเป็นอาชีพเนี่ยตอนนี้จะทำงานอะไรนะ คุณน้ำรพีภัทรค่ะ ออกมาทำให้เห็นแล้วค่ะว่าสามารถทำได้จริงๆ นอกจากฟาร์มไก่ชนแล้วเนี่ยคุณน้ำรพีภัทรก็ยังได้มีการขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะหนุ่มคนนี้เรียกว่ารักธรรมชาติแบบสุดๆ งานนี้ค่ะ น้ำรพีภัทรก็ได้มีการปลูกฝังให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายอย่างน้องโอเชียนแล้วก็น้องมารีนเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบบ้านๆที่อยู่กับทุ่งนาเสมือนกับคุณพ่อไม่มีผิดเลยนะคะด้วยจุดนี้เนี่ยจึงทำให้ใครหลายๆคนค่ะรักคุณน้ำรพีภัทรนั่นเองนะคะ ขณะที่ทางด้านคุณน้ำรพีภัทรนั้นก็ได้กลายมาเป็นคุณพ่อลูกสามที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ภรรยาเนี่ยได้ทำการคลอดน้องอาโปไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองนะคะ คุณน้ำเองค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพพาลูกๆทั้ง3คนเนี่ยอย่างน้องโอเชียนน้องมารีนแล้วก็น้องอาโป ไปสูดอากาศบริสุทธิ์กลางทุ่งนาพร้อมกับยืนดูควายที่กำลังกินหญ้าอย่างมีความสุข นี่แหละค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าความสุขที่เรียบง่ายแต่แท้จริงเนี่ยหาได้ง่ายๆเลยนะคะที่บ้านของเรานั่นเองค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ๊ยแล้วฉันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะไรยังไงคือบางทีเนี่ยมันก็ต้องการโอโซนต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับตัวเองบ้างพักผ่อนสมองบ้างอะไรบ้างนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยใครๆก็ชอบใครๆก็โหยหานะคุณผู้ชมชีวิตแบบ slow life เรียบง่ายผ่อนคลายแล้วก็ไม่เร่งรีบรถก็ไม่ติดอะไรใดๆทุกคนก็ต้องการกันนะนะคะมันเลิศนะจ๊ะพี่จ๋าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาให้คุณผู้ชมได้อิจฉากันเล่นนะคะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดกระแสร้อนของสังคม